Black Friday และ Cyber Monday 2024 นี้จากทาง Apple มีอะไรบ้าง เงื่อนไขเป็นยังไง กับบัตรของขวัญมูลค่ากว่า 6,800 บาท ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักนะคะ กับโปรโมชั่นส่งท้ายปีที่สุดคุ้มมากๆจากทาง Apple นะคะ นั่นก็คือตัวของ Black Friday ไปจนถึงนะคะ Cyber Monday นั่นเองค่ะ ซึ่งในโปรโมชั่นนี้นะคะจะเริ่มจัดกันตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 2 ธันวาคมที่กำลังจะถึงนี้นั่นเอง ซึ่งในระยะเวลานี้นะคะกับโปรโมชั่น Black Friday 2 นะคะ Cyber Monday เนี่ยเขาจะให้นะคะเป็นบัตรของขวัญหรือว่า Gift Card นะคะมูลค่าสูงสุดเนี่ยมากกว่า 6,800 บาทกันเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากรู้กันแล้วนะว่า ตัวของสินค้าต่างๆนะคะ ที่ร่วมรายการจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเตยจะมาไล่แต่ละตัวให้ฟังเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่กำลังเล็งๆจะซื้อสินค้าจากทาง Apple อยู่ช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วนะคะ ว่ามีสินค้าใดร่วมรายการกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเตยไปไล่ให้ฟังเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ Line Product ยอดนิยมอย่างทาง iPhone กันก่อนนะคะ iPhone เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันที่ร่วมรายการนะคะ กับการที่เราจะได้รับบัตรของขวัญหรือว่า Gift Card ตัวนี้นะคะ รุ่นแรกที่ร่วมรายการเลยก็คือตัวของ iPhone 15 และ iPhone 15 Plus ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่ากว่า 2,550 บาทเลย ส่วนรุ่นถัดมานะคะจะเป็นตัวของ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus ค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 1,700 บาท และสุดท้ายนะคะกับรุ่นของ iPhone SE นะคะ ที่รุ่นนี้เนี่ยจะได้รับบัตรของขวัญมูลค่ากว่า 850 บาทไปด้วยค่ะ ถัดมากับ line Product ที่ 2 ที่ยอดนิยมไม่แพ้กันกับตัวของ Macbook นะคะ ในไลน์ของ Macbook นะคะจะได้รับบัตรของขวัญมูลค่าสูงสุด 6,800 บาทเลยทีเดียวนะคะ ส่วนรุ่นที่ได้รับนะคะ ตัวของ Gift Card มูลค่านี้ไปเลยเนี่ย ก็จะเป็นตัวของ MacBook Air นะคะ 15 นิ้ว M3 นั่นเองค่ะ ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็จะมีที่ร่วมรายการจะเป็นตัวของ MacBook Air 13 นิ้ว M3 เหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 5,950 บาทค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่ร่วมรายการนะคะ ก็จะเป็นตัวของ MacBook Air 13 นิ้ว M2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 5,100 บาทค่ะ และไอเทมถัดมานะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาแน่นอนกับตัวของ iPad นะคะ ซึ่งตัวของ iPad เนี่ยจะได้รับนะคะ บัตรของขวัญมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ 3,400 บาทเลยทีเดียว ซึ่งไอเทมที่จะได้รับนะคะ ตัวของ Gift Card มูลค่านี้ไปเลย ก็คือตัวของ iPad Pro M4 นั่นเองนะคะ ทั้งตัว 11 นิ้วและ 13 นิ้วเลยค่ะ ถัดมานะคะสำหรับใครที่อยากได้เป็นตัวของ iPad Air ตัวนี้จะได้รับบัตรของขวัญมูลค่า 550 บาทนะคะ กับตัวของ iPad Air M2 นะคะ ทั้งตัว 11 นิ้วและ 13 นิ้วเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะไม่ได้อยากใช้ iPad Pro ไม่ได้อยากใช้ iPad Air นะคะกำลังเล็งๆตัวของ iPad Gen 10 ไว้เนี่ยก็เข้าร่วมรายการเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะได้รับบัตรของขวัญมูลค่า 1,700 บาทไปนะคะ ส่วนสำหรับ Smart Watch นะคะ ก็มีเพียงแค่รุ่นเดียวที่ร่วมรายการนั่นก็คือตัวของ Apple Watch SE นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 1,700 บาทไปนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะกับตัวของ AirPods สำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าน่าประทับใจมาก เพราะว่าเข้าร่วมนะคะ แทบจะทุกตัวเลยนั่นเองนะคะ กับตัวแรกเลยก็คือตัวของ AirPods 4 นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดทั้งเป็นรุ่นที่เป็นตัดเสียงรบกวน แล้วก็เป็นรุ่นของ AirPods 4 ปกตินะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้นะคะตัวของ Gift Card หรือว่าบัตรของขวัญเนี่ยมูลค่า 850 บาทไปค่ะ ส่วนตัวถัดมานะคะกับตัวของ AirPods Pro 2 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 1,700 บาทค่ะ และสุดท้ายนะคะกับตัวของ AirPods Max นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้รับบัตรของขวัญนะคะ มูลค่า 2,550 บาทค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลายรุ่นมากๆนะคะ ที่เข้าร่วมรายการ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของอุปกรณ์เสริมอื่นๆเนี่ยเขาก็มีให้เรานะคะได้เลือกใช้งานในการซื้อแล้วก็เข้าร่วมกับโปรโมชั่น Black Friday แล้วก็ Cyber Monday กันอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Magic Keyboard นะคะสำหรับ iPad Pro M4 หรือว่า iPad Air M2 นะคะ Magic Keyboard Folio ค่ะ Smart Folio สำหรับ iPad Pro M4 iPad Air M2 iPad Gen 10 นะคะ หรือว่าจะเป็น Apple Pencil Pro นะคะ รวมไปถึง Apple Pencil รุ่นที่ 2 เนี่ย ก็เข้าร่วมรายการด้วย ซึ่งทุกรายการที่เตยกล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ จะได้รับบัตรของขวัญมูลค่า 850 บาทไปเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าใกล้สิ้นปีอย่างนี้เนี่ยหลาย ๆ คนน่าจะมองหานะคะ อุปกรณ์ที่ใช้กันในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Apple TV 4K นะคะ ก็เข้าร่วมรายการเหมือนกันค่ะ ได้รับบัตรนะคะของขวัญมูลค่า 850 บาทไปเลย แถมนะคะ ใครกำลังเล็งๆ HomePod อยู่ตอนนี้เรียกได้ว่าคุ้มมาก ๆ เพราะว่าตัวของ HomePod นะคะก็ได้รับนะคะ บัตรของขวัญมูลค่า 1,700 บาทไปใช้งานด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสินค้าที่ร่วมรายการนะคะกับโปรโมชั่น Black Friday และ Cyber Monday นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจรุ่นนะคะที่เตยได้เล่าไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีรุ่นที่เราเล็งๆเอาไว้อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ กับการจะซื้อหาจับจองนะคะมาเป็นเจ้าของเลย เพราะว่านอกจากจะได้ตัวเครื่องแล้ว ก็ยังได้บัตรนะคะของขวัญหรือว่า gift card จากทาง Apple เนี่ยมาใช้งานกันด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะใช้งานนะคะโปรโมชั่น Black Friday และ Cyber Monday นะคะ ง่ายมากๆ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ สั่งซื้อสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 20 ธันวาคมนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็สามารถเข้าร่วมนะคะกับกิจกรรม Black Friday และ Cyber Monday ได้แล้วค่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้อนะคะ สามารถทำการสั่งซื้อได้หลากหลายช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการ walk in เข้าไปนะคะ ซื้อที่ผ่านตัว Apple Store ไม่ว่าจะเป็นทาง Central World นะคะ หรือว่าไอคอนสยามก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเดินทางนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง apple.com นะคะ หรือว่าจะเป็นผ่านทางแอปพลิเคชัน Apple Store เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเลยนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางไปด้วย แล้วก็ไม่สะดวกใช้งานผ่านทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถใช้งานนะคะ สั่งซื้อผ่านทาง call center จากทาง Apple ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ที่เตยขึ้นเอาไว้ให้นะคะ ก็สามารถโทรสั่งซื้อนะคะ จากทาง call center ก็สามารถร่วมรายการนะคะ กับโปรโมชั่น Black Friday และ Cyber Monday ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนข้อจำกัดของโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็คือผู้ที่จะซื้อเนี่ย1คนสามารถรับผลิตภัณฑ์นะคะ ในโปรโมชั่นได้ 2 ชิ้นเท่านั้นต่อ 1 หมวดหมู่ของผลิตภัณฑ์ค่ะ ส่วนถัดมานะคะก็คือตัวแทนจำหน่าย องค์กรบริษัทนะคะหน่วยงานของรัฐ องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ สถาบันการศึกษา รวมไปถึงนะคะผู้ซื้อสำหรับสถาบันการศึกษา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นระดับองค์กรเนี่ยแล้วก็ผู้ซื้อนะคะอยู่ในระดับหน่วยงานธุรกิจเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าร่วมโปรโมชั่นนี้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับเงื่อนไขก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่ายและส่งนะคะ ภายในประเทศไทยเท่านั้นด้วย โดยตัวของบัตรของขวัญนะคะ หรือว่า gift card ตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสด หรือว่าโอนให้กับผู้อื่นได้นะคะแล้วก็ใช้ด้วยกันกับสินค้าที่ร่วมรายการตามเงื่อนไขของโปรโมชั่นที่กำหนดเท่านั้น จะใช้ได้เฉพาะในระบบของ Apple ค่ะ เช่นการซื้อสินค้าหรือบริการนะคะใน Apple Store App Store iTunes หรือว่านะคะบริการสมัครสมาชิกอย่าง Apple Music หรือว่า iCloud Plus เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับการอัปเดตนะคะ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดจากทาง Apple นะคะ กับ Apple Black Friday และ Apple Cyber Monday นะคะ 2024 นี้ ซึ่งก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาของขวัญของให้นะคะสำหรับคริสต์มาสนี้นะคะแล้วได้นะคะสิทธิประโยชน์อย่าง gift card ไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันมากๆเลยนั่นเองค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเล็งๆ หาโปรโมชั่นดีๆจากทาง Apple อยู่นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย